สติตั้งที่ใจ ดูอยู่ที่ใจ มองอยู่ที่ใจ เห็นอยู่ที่ใจ เพ่งอยู่ที่ใจ กำหนดอยู่ที่ใจ สติตั้งที่ใจ ดูอยู่ที่ใจ กำหนดอยู่ที่ใจ พิจารณาอยู่ที่ใจ อาริยบทสี่ ยืน เดิน นั่ง นอน สติอันเดียว ก็ไม่หลาย สังขารไม่เที่ยง หลีกเลี่ยงซะให้พ้น อนัตตาไม่ใช่ตน อย่ากังวลว่าร่างกาย ขาดแต่การกระทำเท่านั้นละพวกเรา คันทำจริงก็ได้จริง เห็นจริง เป็นจริง พระพุทธเจ้าล่อ จะให้รางวัลพวกเราอยู่เสมอ ไม่ละเว้นเลย ถ้าทำเข้าไป นักแน่นเข้าไป พอให้รางวัลแล้ว โอ้ ไม่ยาก เดี๋ยวก็พุ่งขึ้นที่ใจนะ แจ้งสว่างสงบ ขึ้นมา ความสุขก็มีมาด้วย ต่อไปยิ่งจะได้ร้ายอีกกว่านั้น มันต้องฝึก ฝึกให้เป็นสมาธิ หนักแน่น ใจของเรา หนักแน่นอย่างดีแล้วก็เพ่งเขาเพ่งเขาเพ่งเขา มันก็เกิดแสงสว่าง เกิดความแจ้งความสว่างขึ้นที่ใจ สุขก็มีมาพร้อม ก็เสวยสุขที่ละบาดนี้ เสวยสุขจนเบื่อสุข มันล้นนะ วิปัสสนามันก็วิ่งเข้ามาเลย ถามเลยเนี่ย อันไหนเที่ยงอันไหนเที่ยงอันไหนไม่เที่ยงอันไหนเที่ยงอันไหนไม่เที่ยง ไปหมดเลย สกลกายไม่เที่ยงจักสิ่งจักอย่าง โยนทิ้ง โยนถิ่มหมดด้วย อยู่กับพระธรรมเท่านั้น ไปไหนก็ไปด้วยกันเลย สบายแล้ว มันก็ยากได้ละพูดนี่ไม่ยากหรอก <laughs> มันยากผู้ทำ